สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องลุงบันอีกแล้วเนาะครับเนาะ ลุงก็บ่ได้มาดักตุ้มตั้งแต่หลายมื้อแล้วนะครับเนาะ ก็เพิ่งจะมาอีกนี่แหละครับนี่ก็มาหนองนี่ละ นี่ละพี่น้องเอ้ย <coughs> ลุงก็พอได้อยากได้กินนำหนองนี่ละบ่ได้มาดนแล้วมันก็สิพอได้นะมั้งลุงว่า <coughs> อืมเดี๋ยวลุงสิใส่ให้เบิ่งเด้อบาดที่นี่ของลุงก็บ่มีหลายหลังดอกพี่น้องเอ้ย มีห้าหลังหนึ่ง ก็ใส่ไปนำหมู่นี่ละก็พอได้กินเนาะครับเนาะ บัดเทื่อนั้น นี่แหละครับนี่อันตุ่มลุงก็ได้ก็มีห้าหลังเนาะครับเนาะ มีสี่ห้าหลังลุงก็เตรียมเหยื่อมาใส่มาเรียบร้อยแล้วลุงเดี๋ยวลุงสิใส่ให้เบิ่งเด้อบาดที่นี่เด้อ นี่แหละครับพี่น้อง มันอาจจะใส่ยากในจักหน่อยเนาะครับเนาะ บางเทื่อลุงอาจจะบ่ได้ใส่ให้ ตอนใส่นี่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดทุกหลังเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันอยากใส่ยากในจักหน่อยเนาะครับเนาะ น้ำมันก็หลายขึ้นกว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ย พูดเขาบอกพูดลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วลงไปแล้วบาดที่นี่ <coughs> เหลือสี่หลังนั่นลุงก็สิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันใส่ยากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจัง สิมายามให้เบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ อืมในที่สุดก็ ฮอดยามมื้อเช้าแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงก็สิยามให้เบิ่งเด้อบาดที่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ทำท่าครึมๆมาอีกแล้วพู้นทั้งพุ่นทั้งพุ่น พู้นทั้งพุ่น <coughs> ฝนก็ทำท่าครึมๆแล้วเนาะครับเนาะลงเม็ดได้ละพี่น้องเอ้ยลงเม็ดมาแน่แล้วเดี๋ยวลุงก็สิยามให้เบิ่งเด้อครับเด้อบาดที่นี่เก็บกู้ให้เบิ่งว่ามันสิคือบ่ เพราะว่าลุงก็บ่ได้มาใส่หลายมื้อนะครับเนาะ เบิ่งกันเลยครับเบิ่งกันเลย เบิ่งกันเลยครับเบิ่งกันเลยสวดๆอยู่มั้งนี่ เออได้อยู่พี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่คันแบบนี่สวดๆอยู่ อ้าวขออีหยังเนาะบาดที่นี่เนาะ <coughs> อืม สวดๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 ผุดผุดผุด สวดสวดเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี่ <coughs> หลังแรกก็คือแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลังตอบ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลุงสิให้เบิ่ง เออคืออยู่พี่น้องคืออยู่ <coughs> คืออยู่คืออยู่ ไหนล่ะ <coughs> คืออยู่ได้พี่น้องหลังนี่ นี่ <coughs> เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งหลังนี่ได้บาทที่นี่นี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่เนาะครับเนาะ นี่หลังแรกก็คือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งหลังที่สองบาทที่นี่ <coughs> มาเบิ่งหลังที่สองบาทที่นี่รุ่นกันพี่น้องรุ่นกันกำลังสิดึงขึ้นมาเนาะครับเนาะ หลังนี้เป็นจังไดเนาะหลังนี้เนาะ สวดๆอีกบ่จัก สวดๆอีกบ่จักพี่น้อง เออหลังนี้ก็สวดๆอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี่ก็สวดสวดคือกัน อยู่ใกล้ๆกันนี่ละ <coughs> นี่นี่พี่น้องนี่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 โอ้หลังนี่ก็ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ตัวนี้ก็ได้ สวดสวดเลยเขาว่า เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดู <coughs> หลังนี่ก็สวดสวดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ติดติดกันนี่ละ <coughs> หลังนี่หัวโอ้เอาขึ้นมาทั้งพี่ มันหัว <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ย พยายามหลังที่สามเนาะบาทที่นี่เนาะ พี่มาทั้งพี่บาทที่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ไปทุ่งปุด ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยลุงก็ใส่นี่ละหลังที่สามเนาะครับเนาะ นี่ละพี่น้องเอ้ยหลังที่สามก็อยู่นี่ละเดี๋ยวลุงสิ เอาขึ้นมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อลุ้นกันเนาะครับเนาะ ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งหลังที่สามนี่บาทที่นี่ เดี๋ยวลุงก็สิดึงขึ้นมาแหละมันสิสวดสวดอยู่บ่จัก สวดสวดคือสองหลังนั่นก็ใครอยู่เนาะครับเนาะ อืมอืมฟังเสียงได้สวดสวดแหน่จังน้อยอยู่ โอ้พี่น้องคืออยู่บาทที่นี่ก็ได้ เอ้า ตัวนี้ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยนี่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 โอ้มีแต่ปลาตัวนี้ ตัวนี้มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย เอเล่เลย <coughs> เอเล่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 เลยนี่เห็นบ่ ปลาเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มีแต่ปลาบ่มีหอยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันหลังไม่เรื่อยๆเนาะครับเนาะไปทางผุนบาทที่นี่ <coughs> ผุนไปทางผุนไปทางผุน เหลืออีกสองหลังเนาะครับเนาะ เหลืออีกสองหลังบาทที่นี่ไปเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะที่สี่บาทที่นี่มาพี่มาพี่ เดี๋ยวลุงก็ใส่นี่ละ แต่ว่าลงยากเติบได้ตัวนี้พี่น้องเลย ไปไปรุ่นกันอยู่ทั้งใต้อยู่เนาะครับเนาะ เอารุ่นกันพี่น้องรุ่นกัน สวดสวดอยู่บนจักหลังนี่ก็ได้ที่สามหลังผ่านมานะก็ใช้ได้อยู่ เออก็คือจังน้อยอยู่พี่น้อง โอ้หลังนี่ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี่ก็ได้หลายอยู่มีแต่ปลา โอ้โหโอ้โห มีแต่ปลาหลังนี่ก็ได้ผุนพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวสิยกขึ้นนี่เบิ้งนะครับเด้อ โอ้โหปลาเอเล่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่ปลาพี่น้องมีแต่ปลา <coughs> เออคือแล้วบาทที่นี่ <laughs> มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย หลังเดียวก็ได้อยู่เครื่องโลคุณพี่น้องนี่นี่ หลังเดียวก็ได้เนาะครับเนาะ นี่สะก็สะบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยลุงก็มาใส่แต่นี่ละล่ะ ไปเบิ่งหลังมาอีกเรื่อยๆบาทที่นี่ ไปทางปุ่นบาทที่นี่ ไปทางปุ่นพี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายที่สามสี่หลังผ่านมาน่ะคืออยู่พี่น้อง นี่เหลือหลังสุดท้ายบาทที่มันจะคือป่ะ นี่ละนี่ละ ไม่นี่ละพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยหลังสุดท้ายนี่ ลุงสิล่องเอาขึ้นมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งกันดูเบิ่งกันดูหลังสุดท้ายหลังสุดท้าย แต่ซุ่มที่ที่หลังผ่านมาน่ะคืออยู่หลังนี้ไปจะไดพี่น้อง เออคือคือ คืออยู่ได้ยินเสียงสวดๆอยู่พี่น้องเอ้ย คืออยู่เออก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็ใช้ได้อยู่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่มือนี่หมานทุกหลังเลยพี่น้องหาหลังหนึ่งดอก หาหลังหาหลัง หาหลังก็ได้ทุกหลังอยู่พี่น้องเอ้ย มือนี่ โอ้ หลังนี่ก็ได้อยู่เครื่องโล่คือกันดูพี่น้องเอ้ยนี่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  <coughs> สระกระสะบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เดี๋ยวละพี่น้องหลังจากร่วมลุงเอามาร่วมกันแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้หลายอยู่บุนี่ ได้หลายอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงก็สิเมื่ออัน เทร่วมกันให้เบิ่งอยู่บ้านคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละบ่หลายปานใดเนาะครับเนาะ นี่ละสาก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นสาดอกนี่นี่นี่ลุงก็ใส่ ก็ใส่แต่อยู่นี่ดักแต่อยู่แถวนี่เนาะครับเนาะ นี่ละ เป็นน้ำคลองหม่องนี้เขาเจ้าก็จก เอารถแมคโครมาจกแต่เข้าโบราณพุ่นบ้างมันเป็นอยู่นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะว่า ลุงสิเทร่วมกันให้เบิ่งมันจะได้หลายปานใดไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องบาดที่นี่ ไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิคือบ่ <coughs> ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ เดี๋ยวลุงมาฮอดบ้านเลยพี่น้องเฮ้ยมื้อนี้นี่ลุงสิเทให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ลุงก็สิเทที่นี่ละ ใส่มาซ้ำนี่ละนี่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 ตายแล้ว นี่ละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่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 พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอ้หอยก็มี มากหลายแท้ๆเนาะ โอ้ยสุบรรณนี่ขยันหาปองหาปลา
ผมไม่ได้ไปมาหลายวันเลยนะ
โอ้ย เออยังว่าผู้สาวก็บ่มี
โอ้เห็นบ่
เออนั่นน่ะปลาน่ะทั้งนั้นเออ
เห็นไหม ผมไม่ได้ไปหลายมือเลยเด้
น่าสิเอาเมียมาจักคนเนาะเนี่ยขยันขยันแบบเนี้ย
นี่นี่นะ จะพูดอย่างนั้นทีละ หอยก็มีได้พี่น้องเอ้ยลุงจะเลือกหอยออก เลือกหอยออกเนาะครับเนาะ เบิ่งแต่ปลาบาดที่มันจะเหลือหลายปานใด เสียหมดเลย นี่พี่น้องมีแต่ปลาบาดที่นี่เอเล่เลย แกว่าได้อยู่สองสามโลนะนี่เนาะ
สองโลกว่า
นี่ละพี่น้องนี่ละ นี่ละพี่น้องพอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่ปลานี่ มื้อนี้ได้ได้หลายกว่ากว่ากูเทือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละผู้ใดเห็นคลิปลุงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้ำเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ละคลิปนี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เนาะครับเนาะ อืมปลากับตัวนี้ก็พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องตัวใหญ่ๆก็มีตัวน้อยๆก็มีเนาะครับเนาะ นี่ละเอาไว้แค่นี้ละ